มีผู้เสียชีวิตแล้ว เอธิโอเปียเผชิญหน้ากับการระบาดของไวรัสมาร์กที่อันตรายถึงชีวิตสถานการณ์นี้ร้ายแรงกว่าที่คุณคิดและอาจส่งผลกระทบต่อภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกทั้งหมด เอธิโอเปียยืนยันอย่างเป็นทางการว่ากำลังเผชิญกับการระบาดของไวรัสมาร์กซึ่งเป็นเชื้อโรคร้ายแรงที่มีอัตราการเสียชีวิตสูง โดยพบผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 3 รายในพื้นที่ชายแดนที่ติดกับประเทศซูดานใต้สถานการณ์นี้สร้างความกังวลอย่างมากให้กับทั้งรัฐบาลเอธิโอเปียและองค์กรระหว่างประเทศ ตามรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางการเอธิโอเปียได้ประกาศยืนยันการแพร่ระบาดของไวรัสมาร์กอย่างเป็นทางการและในวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายนพบผู้เสียชีวิตจากไวรัสชนิดนี้แล้ว 3 รายซึ่งทั้งหมดอยู่ในบริเวณพื้นที่ชายแดนที่ติดกับซูดานใต้ทำให้เกิดความกังวลว่าไวรัสอาจแพร่กระจายข้ามพรมแดนได้ รัฐบาลเอธิโอเปียไม่ได้นิ่งนอนใจกำลังดำเนินการตรวจสอบผู้ต้องสงสัยติดเชื้อจำนวน 17 รายจากภูมิภาคโอโม ทางตอนใต้ของประเทศซึ่งเป็นพื้นที่ที่พบผู้เสียชีวิตโดยผู้ป่วยที่ได้รับการยืนยันกำลังได้รับการดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดและรัฐบาลกำลังออกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเพิ่มเติมอย่างเข้มงวด แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจองค์การอนามัยโลก WHO และศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งแอฟริกา Africa CDC ได้ส่งทีมผู้เชี่ยวชาญเข้าไปสนับสนุนการทดสอบและการควบคุมการระบาดในพื้นที่แล้วแต่หลายฝ่ายยังคงกังวลเกี่ยวกับความรวดเร็วในการตอบสนองและความเพียงพอของทรัพยากรที่มีอยู่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขของซูดานใต้ได้ออกคำแนะนำด้านสาธารณสุขให้กับประชาชนใน 4 เขตของประเทศให้ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่และน้ำสะอาดและหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับของเหลวในร่างกายของผู้ป่วยเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของไวรัสมาร์กนี่เป็นมาตรการพื้นฐานที่สำคัญมากแต่ในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดด้านสุขอนามัยการปฏิบัติตามอาจไม่ใช่เรื่องง่าย นายชองคาเซย่าผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งแอฟริกาได้กล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าการระบาดครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่งเนื่องจากระบบสาธารณสุขของซูดานใต้ยังคงเปราะบางและอาจไม่สามารถรับมือกับการระบาดในวงกว้างได้ ไวรัสมาร์กมีต้นกำเนิดมาจากค้างคาวผลไม้เช่นเดียวกับไวรัสอีโบลาซึ่งเป็นไวรัสที่มีความร้ายแรงและเป็นที่รู้จักกันดีกว่าไวรัสมาร์กสามารถแพร่กระจายจากคนสู่คนได้ผ่านการสัมผัสใกล้ชิดกับของเหลวในร่างกายของผู้ติดเชื้อเช่นเลือดน้ำลายหรืออาเจียนหรือผ่านการสัมผัสกับพื้นผิวที่ปนเปื้อนเชื้อโรคเช่นผ้าปูที่นอนหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีไวรัสชนิดนี้มีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง 88% ซึ่งหมายความว่าเกือบ 9 ใน 10 ของผู้ติดเชื้ออาจเสียชีวิตได้อาการของการติดเชื้อไวรัสมาร์กได้แก่มีไข้สูงปวดกล้ามเนื้ออย่างรุนแรงท้องร่วงอาเจียนและในบางกรณีอาจมีภาวะเลือดออกรุนแรงซึ่งนำไปสู่การเสียชีวิตได้ ปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนหรือวิธีการรักษาที่เฉพาะเจาะจงสำหรับผู้ติดเชื้อไวรัสมาการรักษาจึงเน้นไปที่การประคับประคองอาการเช่นการให้สารน้ำเพื่อชดเชยการสูญเสียน้ำการรักษาภาวะแทรกซ้อนและการป้องกันการติดเชื้อแทรกซ้อนอื่นๆสถานการณ์การระบาดของไวรัสมาร์กในเอธิโอเปียเป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและจำเป็นต้องมีการดำเนินการอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดและป้องกันการสูญเสียชีวิต คำถามที่น่าคิดคุณคิดว่ามาตรการที่รัฐบาลเอธิโอเปียและองค์กรระหว่างประเทศกำลังดำเนินการอยู่นั้นเพียงพอหรือไม่และเราควรทำอย่างไรเพื่อช่วยสนับสนุนพวกเขาในการต่อสู้กับการระบาดครั้งนี้มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้เลย